สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้มาพบกับแนวทางลาวเช้านะครับสี่ลาวเช้านะครับผมเนาะก็จะเป็นลาวประตูชัยลาวสันติภาพนะครับประชาชนลาวแล้วก็ลาวextraนะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบ นะครับกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมก่อนเข้าไปรับชมทุกครั้งนะครับก็ฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกแนวทางทุกๆรอบนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับนะครับในการต้อนรับสำหรับแนวทางสี่ลาวเช้าเนาะนะครับก็มีก่อนหน้านี้มีพี่ๆสมาชิกขอกันมานะครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมแนวทางนะครับเนาะอย่างที่บอกแนวทางผมทำจากสูตรคำนวณนะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆมีเข้าแล้วก็มีหลุดนะครับ ก็อย่างใน เมื่อเช้าวันที่สิบเก้านะครับเนาะใน เช้าวันที่สิบเก้าของเรานั้นหลุดไปหนึ่งรอบนะครับพี่ๆหลุดไปหนึ่งรอบเนาะถ้าเกิดตัวเด่นเนาะ หลุดไปหนึ่งรอบหรือว่ามาสี่รอบเดี๋ยวไล่ดูก่อนน่าจะมาหมดทุกรอบนะครับพี่ๆอืมลาวประตูชัยนะครับผมให้วิ่งห้ารูดหนึ่งไปผลที่ออกห้าสามเจ็ดห้าแปดนะครับพี่ๆดูเน้นห้าแปดออกเอ้ยเน้นห้าเจ็ดออกห้าแปดนะครับพี่ๆแต้มเดียวเองเนาะหนึ่งไม่มานะครับใครเอาห้าไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่ห้าแปดนะครับผม ส่วนลาวสันติภาพนะครับหกโมงสี่สิบห้าผมให้วิ่งหกรูดสองไปผลที่ออกหกเก้าเจ็ดกับหกสองนะครับ หกสองเนี่ยผมไม่ได้ประกบคู่ไว้ให้นะครับถ้าเกิดใครจับตัวเด่นเนี่ยเข้าไปที่หกสองตรงๆนะครับพี่ๆนี่เลย เนาะก็ยินดีกับสายวิ่งสายรูดด้วยรอบนี้นะครับ ส่วน ประชาชนลาวนะครับ เจ็ดโมงสี่สิบห้านะครับอันนี้ผมขอโทษที่ผมเขียน เขียนผลผิดนะครับเนาะอาจจะ เปื้อนนะครับเนาะ นะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ประชาชนลาวผมให้ ผมให้วิ่งสี่รูดศูนย์ไปนะครับผลที่ออกสามหนึ่งสองศูนย์สองนะครับ เน้นเน้นศูนย์สามออกศูนย์สองนะครับแต้มเดียวอีกแล้วนะครับเฉียดไปเฉียดมาตลอดเนาะ นะครับไม่มาตรงๆให้เราสักทีนะครับใครวิ่งรูดที่ศูนย์นะครับเข้าไปที่ศูนย์สองนะครับผม ส่วนลาวextraนะครับผมให้วิ่งสามรูดเก้านะครับผลที่ออกสี่หนึ่งสี่กับเก้าสาม ก็ในรอบนี้ใคร เอาสามไปวิ่งหรือเอาเก้าไปวิ่งรูดนะครับพี่ๆเข้าไปเนาะเต็มๆเลยนะครับเนาะสามเก้า เก้าสามนะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผมสำหรับแนวทาง วันที่สิบเก้านะครับก็ถือว่าปังๆทั้งสี่รอบเลยนะครับ ส่วนแนวทางของเช้าวันที่ยี่สิบนะครับก่อนไปรับชมขอฝากบ้านด้วยนะครับพี่ๆสำหรับ ใครที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับเนาะอาจจะเป็นเพื่อนใหม่หรือว่าเพื่อนเก่านะครับท่านใดสนใจก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับ ลาวประตูชัยนะครับตีห้าสี่สิบห้านะครับพี่ๆของเรา ผมได้ไปที่ สายวิ่งให้ไปที่เลขหกนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขสองนะครับผม สองห้า สองเจ็ด สองแปด หกสาม หกห้า หกแปดนะครับเม็ดเดียวผมให้ไปที่หกสองห้านะครับ นี่เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ส่วนลาวสันติภาพนะครับลาวสันติภาพ ลาวสันติภาพผม ได้ตัวเด่นเหมือนกันนะครับพี่ๆได้ตัวเด่นเหมือนกันเนาะ ผมให้วิ่งไปที่เลขหกนะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลขสองนะครับผม สองสาม สองเจ็ด สองเก้านะครับ หกสาม หกเจ็ด หกเก้านะครับเม็ดเดียว เม็ดเดียวหกสองเจ็ดนะครับผม นี่เลยนะครับประมาณนี้นะครับพี่ๆอันนี้ลาวประตูชัยนะครับแล้วก็ลาวสันติภาพนะครับท่านใดชื่นชอบก็ลองแคปหน้าจอไว้พิจารณาได้นะครับ ส่วนอีกหน้านะครับผมก็จะเป็นประชาชนลาวนะครับแล้วก็ลาวextraนะครับ ประชาชนลาวนะครับผมได้สายวิ่ง สายวิ่งผมให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลขเจ็ดนะครับผม หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ดนะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสามนะครับเม็ดเดียวหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับ เจ็ดศูนย์นะครับผมแล้วก็ เจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดนะครับผมเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับประชาชนลาวนะครับ ส่วนลาวextraนะครับแปดโมงครึ่งนะครับผม ลาวextra ผมได้ตัวเด่นเหมือนเดิมนะครับพี่ๆก็คือ ผมให้วิ่งสามนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขเก้านะครับผม สามหนึ่ง สามสี่ สามเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าเจ็ดนะครับเม็ดเดียวผมให้ไปที่สามเก้าหนึ่งนะครับผม แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับประชาชนลาวแล้วก็ลาว extra นะครับชื่นชอบในรอบไหนก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เลยนะครับผมเช้าวันที่ ยี่สิบ เนาะก็ขอให้มาเด้งๆ ปังๆ ทั้ง สี่ รอบก็แล้วกันนะครับขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดนะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ